สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อยมื้อนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแบบบ่แม่นบักหุ่งค่ะพี่น้อง อย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอก อยู่เมืองนอก บักหุ่งบักหุ่งมันหายาก มันบ่มีแถมแพงค่ะพี่น้องโลหนึ่งก็ตกสี่ห้าร้อยบาทต่อหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะหน่วยหนึ่งก็เจ็ดแปดขีดเก้าขีดก็โลหนึ่งก็ตกสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยบาทค่ะพี่น้องแถมหายากมื้อนี้มาดามหน่อยก็สิมานำเสนอค่ะ อยากกินตำบักหุ่งเอาหยังแทนพอตัวเจ้าของได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพูดถึงรสชาติรสชาติก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้องเหมือนกับบักหุ่งเหิมเลยล่ะค่ะกรอบๆเหมือนกับบักหุ่งเหิมแต่ว่าต้องเอาชนิดที่มันมีหลายสี แต่ว่ามาดามหน่อยมักนี่ก็คือเอาหัวที่มันเป็นสีอ่าเขียวๆม่วงๆครีมๆปนกันค่ะพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหัวแบบนี้ หัวผักนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าอันภาษาฝรั่งก็ชื่ออิหยังหรอกมาดามหน่อยก็จำชื่อบ่ได้มันเอิ้นยาก หัวผักนั่นแหละค่ะพี่น้องเราก็มาปอกเปลือกชั้นนอกมันออกแล้วก็มาขูดตำปกติมันก็กรอบๆค่ะพี่น้องรสชาติก็คือบักหุ่งเหิมค่ะ อันนี้เอามาใช้แทนเอามาใส่แทนเอามาใช้แทนค่ะพี่น้องคันผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งอยู่เมืองนอกมันหาบ่ได้ก็ส่วนมากก็สิใช้อันนี้แทนกันค่ะ ก็คือทดแทนได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาดามเราจะกินกับขนมจีนมื้อนี้มีโอกาสได้มานำเสนอเอามาให้พี่น้องฟังกรณีขนมจีนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดามหน่อยก็สิใช้สองสองอันนี้ล่ะ อันนี้ยี่ห้อหนึ่งขนมจีนแห้งค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ยี่ห้อหนึ่งค่ะพี่น้องห่อหนึ่งนี่ก็ตกเอ่อห่อละสี่ร้อยกรัมห่อละสี่ร้อยกรัมห่อละสี่ร้อยกรัมก็เป็นของเวียดนามมั้งค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นของเมืองไทยหรอกเป็นของเวียดนามเพราะว่าเพิ่นมามีขายอยู่ตามห้างที่ห้างเวียดนามห้างร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีขายเฮาก็ได้ซื้อกินแบบนี้ ตกห่อหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบสามสี่สิบสองห่อละประมาณร้อยละค่ะพี่น้องห่อละประมาณหนึ่งร้อยบาทไทยค่ะพี่น้องสี่สิบกรัมประมาณสี่สิบกรัมก็มาเอามาต้มเอามาต้มก็สิออกมาเป็นขนมจีน นี่แหละค่ะที่เมืองนอกเขากินกันที่พวกที่อยู่เมืองนอกกินกันก็ส่วนมากก็สิกินขนมจีนแห้งแบบนี้แล้วก็ส้มตำบางที่หายากบางที่ไม่มีหรือมันแพงเกินไปค่ะพี่น้องหัวหนึ่งหน่วยหนึ่งก็ตกสี่ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ใช้ส่วนมากก็สิใช้อันนี้ทดแทนอันนี้มาดามหน่อยก็เอาอีกหัวหนึ่งมาซื้อมาสองหัว หัวหนึ่งเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งหัวหนึ่งเอามาตำนี่ค่ะพี่น้องน่ากินบ่เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆหอมๆค่ะพี่น้อง มาค่ะมาค่ะ มากินกัน วันนี้พามากิน พาพี่น้องมากินค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนกล้องนิดนึงค่ะพี่น้อง โอเคเนาะ โอเค เอาอย่าฝ่ามาแต่เว้ยแมงวันนี่ก็ได้ นั่งอยู่นอกบ้านข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องวันนี้มีลมแน่นิดนึงแต่ว่าแดดดี แดดดีมีลมนิดหนึ่ง มามาค่ะ ขนมจีน กินผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ กินผู้เดียว โอ้ยลม โอ้ย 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 ลม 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 เนี่ยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หอมหอมใส่กระเทียมนำ ใส่กระเทียม แต่ว่ามาดามหน่อยบ่กินเผ็ดค่ะพี่น้อง มาดามหน่อยไม่กินเผ็ด ใส่พริกสามเม็ด ใส่พริกสามเม็ดค่ะ โอ้ย หิวหิวหิว เวลานี้ เวลาเที่ยงประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเที่ยง อืม แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตามกินบ่อยอยู่ค่ะพี่น้อง อ่า รสชาติก็คือบักหุ่งเฮิม กรอบ แข็งกรอบค่ะพี่น้อง บ่ บ่เละ แข็งกรอบ แล้วก็ อ่า เอ่อ คืออิหยังอะ แต่มันมันสิมีกลิ่น กลิ่นของผักนิดนึงค่ะพี่น้อง คือ คือบางคนบ่ชอบกลิ่นของแครอท ก็สิเป็นประมาณเดียวกันค่ะพี่น้อง รส รส แต่ว่ารสชาติมันถือว่าโอเค ผักก็บ่มีหรอกค่ะพี่น้อง อยู่ถิ่นกันดาร ผักเผือกอิหยังก็บ่มีคือเพิ่น บางคนอาจสิเห็นว่า เอาคนอยู่สวีเดนเขาคือมีผักหลาย คือมีหมากบักหุ่ง คือมี อืม แนวกินหลายแท้ คือมีผักแบบผักบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดามน่ะก็สิอธิบายว่า อั่น บ้านมาดามหน่อยมันอยู่เมืองเล็กๆ มันบ่แม่นอยู่เมืองใหญ่ ซึ่งเมืองใหญ่นี่ทุกเมืองมันก็มี มีอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ หาง่ายอยู่ แต่ว่ามาดามหน่อยอยู่ไกล ก็เลยบ่ค่อยมี ก็ได้กินแค่ผัก ผักที่มันเป็นผักบ้านเพิ่น ผักกาดแก้ว ผักกาดธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง มากินกับซื่อๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง ขนมจีนเพิ่นถ้าพูดถึงว่าขนมจีนเพิ่นเนี่ย มันเป็นขนมจีนที่น่าจะเป็นของเวียดนามล่ะค่ะพี่น้อง เพราะอ่านชื่อบ่ออก ชื่อตะงองตะแงงอะนะ น่าจะเป็นของเวียดนามล่ะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าร้านค้าส่วนมากสิ ถ้าร้านค้าที่ขายเป็นตัวแทนขายพวกนี้ก็ส่วน ส่วนมากสิเป็นร้านของเวียดนาม ร้านของคนจีนแบบนั้นนะคะพี่น้อง ซึ่งมันบ่มี มันบ่มี อ่า บ่ค่อยมีของคนไทยค่ะพี่น้อง ขนมจีนก็บ่ค่อยมี บักหุ่งก็บ่ค่อยมี ผักอิหยังของเมืองไทยก็บ่ค่อยมีค่ะ แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆแล้วมีอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าถ้าเป็นเมืองใหญ่ มาดามน่ะก็ไปเคยเคยไปซื้อ ก็จะไปเดือนละครั้ง เพราะมันไกลค่ะ มันไกลจากมาดามหน่อยอยู่ รวมสองร้อยโลพู้นล่ะถ้าเราไปทีหนึ่ง แล้วไว้ทีมก็บ่คุ้ม คนขับรถก็จ่มค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ค่อยได้ไป แบบนี้ค่ะพี่น้อง มาดามหน่อยพากินตอนนี้ก็คือตำบักหุ่งปลอมนั่นแหละค่ะ ตำบักหุ่งปลอม พอแก้ขัดได้ค่ะพี่น้อง พอตั๋วเจ้าของได้อยู่ว่าได้กินตำบักหุ่ง ขนมจีนเพิ่นค่ะพี่น้อง ขนมจีนที่ใช้อยู่เมืองนอกส่วนมากก็จะใช้ยี่ห้อพวกนี้ ส่วนมากมาดามน่ะก็สิกินยี่ห้ออันนี้ล่ะ มันมีขายมันหาง่าย ถ้าเราไปร้านเอเชีย ถ้าเราไปร้านจีนเนี่ยมันก็สิมีอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยากกินอันนั้นเด้เนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งปลารส ปิ้งปลารสทอดปากเป็ดเด้อค่ะพี่น้อง กินกับส้มตำ ปิ้ง ปิ้งเขียด ปิ้งถั่ว ปิ้งกบ ปิ้งเขียดเนาะ ใส่ตำบักถั่ว ใส่ตำบักหุ่งแบบนี้ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งแบบบ่แม่นบักหุ่ง พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งปลอม เพราะตัวเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หัวผัก มากินแทนบักหุ่ง รสชาติถือว่าโอเค ใกล้เคียงอยู่ค่ะพี่น้อง คือบักหุ่งเหิม อากาศประเทศสวีเดนช่วงนี้ ที่เขาหน้าร้อนหน้าแล้งอะล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มมีแดดนิดนึง บางวันก็ มีฝนตกบ้าง ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขนาดใส่พริกสองสามเม็ดก็เผ็ด มาดามหน่อยบ่กินเผ็ดค่ะพี่น้อง ใส่พริกแห้งจากบ้านเฮา สองสามเม็ด ก็เผ็ดละ เริ่มเผ็ดละ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาพาพี่น้องกิน แซ่บทั้งนี้ อิ่มทั้งนี้ ทั้งนู้นหิวนำบ่นอ ตำบักหุ่งปลอมนี่นอ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตาม เผ็ดค่ะ เดี๋ยวจะไปหากินหมากไม้ แก้เผ็ด พริกสามหน่วยกับเผ็ด โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ